สวัสดีครับคุณผู้ชมทางวอลเลย์บอลนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับก็มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลบ้านเรานะครับแต่ว่าไปเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ เป็นข่าวของน้องชมพู่นะครับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับมือเซตทีมชาติไทยนะครับก็สามารถที่จะช่วยต้นสังกัดนะครับ Orlando Valkyries นะครับคว้าแชมป์ลีกเขาเรียกว่าลีก พี วี เอฟ Professional Federation ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะครับหลังจากที่เอาชนะ อินดี้อิกไนท์ไป สามต่อหนึ่ง เซตในรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับน้องชมพู่นะครับพรพรรณเกิดปราชญ์สามารถที่จะคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าในรอบชิงชนะเลิศได้ด้วยรวมไปถึงในนัดนี้เนี่ยทำแอสซิสต์ไปถึง สามสิบเจ็ด ครั้งแล้วก็ขุดไปถึง สามสิบสอง ลูกนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยตื่นเช้ามาในวันจันทร์ซึ่งเป็นวันหยุดชดเชยของวัน วิสาขบูชาแล้วเนี่ยพูดกันถึงแต่ข่าวนี้ในวงการวอลเลย์บอลโค้ชหลายๆคนหรือคนในวงการก็ร่วมที่จะโพสต์ Facebook แสดงความยินดีกันอย่างกว้างขวางนะครับก็ในเรื่องของผลงานของน้องชมพู่เนี่ยเอาจริงผมสารภาพผมไม่ค่อยได้ตามอยู่แล้วคุณผู้ชมน่าจะรู้ว่าว่าหลักๆผมลีกต่างประเทศที่นักกีฬาไทยไปแข่งเนี่ยแทบจะไม่ได้ตามไม่ได้เคยทำข่าวมาลงเลยในในช่องนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่ไม่ได้พูดถึงผลงานของน้องที่ผ่านมานะเพราะว่าก็ยอมรับตรงๆว่าไม่ได้ดูแต่ในฐานะที่ชมพู่คว้าแชมป์แล้วเนี่ยโอ้โหก็คงจะต้องเปิดประวัติชมพู่ให้มากกว่านี้ข้อมูลต่างๆที่อินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับข้อมูลต่างๆที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผ่าน โค้ชจะเรียกว่าอะไรดีอีกหนึ่งโค้ชที่ร่วมกันสร้างหรือว่าอาจจะเป็นผู้สร้างโดยตรงเดี๋ยวไปคุยกับโค้ชคนนี้ดูนะครับเนื่องจากน้องชมพู่เองเนี่ยช่วงระหว่างเรียนมัธยม หนึ่งถึงหก เนี่ยก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองก่อนที่จะออกไปโลดแล่นเฉิดฉายแล้วก็มีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้อยู่ในสายกับทางโค้ชโทนี่อภิรัตน์งามมิลิตนะครับสวัสดีครับโค้ชโทนี่
สวัสดีครับผมโค้ชโทนี่ครับ
ครับผมพี่โทนะฮะจริงๆวันนี้ต้องต้องขอรบกวนนิดนึงเนื่องจากว่าอีกหนึ่งลูกศิษย์ของพี่แล้วกันนะครับอาจจะต้องย้อนย้อนเวลาหาอดีตนานหน่อยนะครับวันนี้ประสบความสำเร็จบนแผ่นดินที่ เป็นแผ่นดินของเอ่อประเทศที่มีประชากรน่าจะเยอะที่สุดเบอร์ต้นๆของโลกแล้วก็เป็นประเทศที่วอลเลย์บอล ถือว่าทีมชาติของเขาก็ยิ่งใหญ่มากๆเป็นลีกที่อาจจะลีกใหม่แต่ว่าเป็นลีกที่เดี๋ยวในอนาคตได้รับความนิยมมากๆแน่นอนมีโอกาสได้ติดตามข่าวนี้บ้างไหมหรือว่ามีโอกาสได้ทราบผลการแข่งขันของน้องชมพู่ในเกมนัดชิงชนะเลิศบ้างไหม
ก็ก็ติดตามก็ติดตามแบบห่างๆครับเพราะว่าเราเรามีภารกิจของเราอยู่ก็
อืม
ก็ก็ยินดีแล้วก็ชื่นชมเขานะครับติดต่อแบบห่างๆติดตามแบบห่างๆดีกว่า
<laughs> ติดตามแบบห่างๆแล้วก็ห่วงๆ
ครับ
เออนะฮะเมื่อเช้าก็ก็จบลงไปนะครับเห็นพี่โทนี่ก็โพสต์ Facebook ไปเป็นที่เรียบร้อยว่ายินดีกับกับชมพู่ด้วยอันนี้อันนี้โดยโดยโดยล่าสุดนี้คุยกับน้องชมพู่ที่คุยกันทางแชทหรือว่าทางโทรศัพท์เนี่ยเมื่อไหร่พี่พี่โทนี่
โอ้โห นานมาก
<laughs> ครับ เออ
ตั้งแต่เขาไปก็ไม่ได้คุยหรอกคุยคุยนะคุยอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิด
เออ เออ อ่าอ่าอ่าก็
ก็คุยอยู่คุยอยู่เขาโทรมาอยู่
อืมอืมก็
ครับ
say hello กันบ้าง หรืออะไรกันบ้าง
ครับใช่ครับใช่ครับ
ตามภาษา ทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับ จะต้องให้พี่โทนี่ย้อนเวลาหาอดีตแล้วนานนิดนึง
ครับ
ไม่รู้ว่าความทรงจำที่ที่ที่พอจะจำได้เกี่ยวกับเด็กคนนี้ช่วงที่เราเราอยู่กับเขาหกปีเนี่ย จะเลือนลางลงไปบ้างหรือเปล่า แต่ว่าเอาให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ เท่าที่จำได้นะ
ครับครับครับ
เออ นะครับ พรพรรณนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยอายุสามสิบสองปีเท่าผมเลยนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะพี่โทนี่ เอาจริงๆพี่โทนี่น้องเคยมาเรียนอยู่กับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ในช่วง
มาแต่มหนึ่งเลยก็มาสอบเข้ามหนึ่งเลย
อ๋อ
ครับ
ก็เข้ามาในช่วงที่พี่โทนี่เนี่ยมาทำวอลเลย์บอลหญิงของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองแล้ว
ประมาณหกปีหกปีครับหกปี
อ่า อ๋อ โอเค อ่ะ งั้นผมจะเริ่มถามแล้ว
ครับ ผู้เนี่ยผู้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นหกของโรงเรียนกีฬา
อืม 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 อืม
ครับ
ครับ แล้วไปเจอน้องคนนี้มาได้ยังไง หรือว่าเห็นแววอะไรในตัวของ
คือคือคือพี่ตอนแรกอะพี่พี่ทำทีมแต่ปีแรกๆก็มีครูที่นครพนมที่รู้จักกันแล้วก็เขาก็หาเด็กนครพนมมาให้นะครับและลุงของเขาเนี่ยก็เป็นเป็นครูนะครับก็สอนเล็กๆน้อยๆแล้วก็พามามามาเรียนที่พามาสอบที่อ่างทอง
ครับ อืม
ก็ติดครับ
อ๋อ ไม่ใช่เราไปเจอด้วย เป็นการมาสมัครด้วยใช่ไหม
ก็เราอาศัยเครือข่ายครับเครือข่ายตอนนั้นเรามีเครือข่ายอยู่นครพนมอยู่แล้วก็ก็ส่งให้เราตลอด
เออเออ เออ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 แล้วแล้วแล้วตอนที่เอาเข้ามาเนี่ย
ครับ
ตอนที่ได้มีโอกาสได้ได้ทำกันได้ฝึกซ้อมฝึกสอนให้กันในช่วงปีแรกๆเนี่ยน้องน้องมีแววว่าจะเป็นมือเซตยอดมือเซตในอนาคตเลยตั้งแต่เด็กเลยไหมพี่โท
อ่าเขาย้อนย้อนย้อนกลับไปเขามาเนี่ยเขาตอนแรกอ่ะมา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 สอบมาสมัครมาวัดความสูง
เออ
ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาน่าจะสูงประมาณร้อยหกสิบสาม
โหครับ
แต่มาคุยจริงๆทีอาจารย์หนูสูงแค่ร้อยห้าสิบกว่าเองหนูโกงอาจารย์
<laughs> ตอนเอาเข้ามาแล้วอะนะ
ใช่ใช่ไอเราก็นึกว่ามันร้อยหกสิบสามนะมันมันแบบที่พี่เขาบอกว่าให้ให้ให้ยืดตัวไว้ให้ยืดตัวไว้ให้ยกยกเท้าไว้ให้สูงร้อยหกสิบกว่าถึงจะติด
เออ เออ เออเออเออ เออ เออเออเออครับครับครับอ่ะแล้วไง
ครับประมาณนั้นแหละเขามาสารภาพว่าหนูเราประมาณร้อยห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดอะไรประมาณนั้นแหละ
เออแล้วพี่
ห้าสิบแปดประมาณนั้นเอง
แล้วพี่โทว่าไง
ไม่สูงไม่สูง
เออ
แล้วเราก็มาสมัครแล้วก็มาเข้าเรียนแล้วครับแล้วปีปีแรกก็อาศัยว่าแบบไปเรื่อยๆแล้วก็ซ้อมซ้อมหนักหน่อย
อืม
เขาเป็นตัวตี
เอาตัวตีมาก่อนเหรอ
ใช่ครับเป็นตัวตีต
วันนี้หัลายคนอาจจะไม่รู้นะชมพู่เคยตีมาก่อนนะอ่ะเชิญต่อ
วตีมาก่อน ครับก็เขายังไม่ไม่ได้เก่งมากเขาไม่ได้เล่นวิทยุการบินเลยเขาไม่ได้เล่นเลยนะครับเขาไม่ได้ผ่านวิทยุการบินแล้วเขาก็มาแบบแล้วก็สร้างไปทั้งตีทั้งหลังมามันแบบ แบบมันมีเพื่อนของเขามาด้วยนะครับแล้วก็ไปอะไรนะซ้อมตีซ้อมเซตมาด้วยกันนั่นแหละเล่นหน้าสามมาตลอด
อืม อืมอืม
เล่นมาหน้าสามตลอดจนมันมันถึงมมสองหรือมสามเนี่ยนะครับเพื่อนเขาก็ไม่สูงเขาสูงขึ้นเพื่อนเออประมาณมสามแล้วก็มาคุยกันว่า
อืม
เพื่อนเขาไปเล่นชายหาดเราก็ต้องกลับมาละเล่นหน้าสามมาตลอด
จำจำจำชื่อได้ไหมจำชื่อได้ไหมเพื่อนเขา
อ่าชื่ออะไรนะ
เอาชื่อเล่นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมไปหาเอาเองแหละเออ
ตาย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 
ตายเออเออคุณผู้ชมไปหามาตายที่เป็นเพื่อนชมพู่ตอนมต้นคือใคร
ตาย ใช่ใช่เล่นเล่นหน้าสามตลอดตายเขาก็ตี
เออ เออ
ผู้อยู่หลังเขาก็เซตตายอยู่หลังเขาก็เซตอะไรนี่เล่นหน้าสามมาตลอด
เออ ครับ
อาจจะเซตแต่ผู้เขาจะถนัดตีมากกว่าทีนี้เพราะผมก็เลยฉีกฉีกตายไปเล่นชายหาดทีเนี้ยมันมีตัวเซตตัวหนึ่งมีรุ่นที่มานครพนมเหมือนกันเขาออกตอนมสี่
อืม อืม
มสี่ผมก็เลยพูดบอกว่าผู้งั้นเนี่ยมาเซตโดยตรงเลยผู้เซตยาวเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็อธิบายว่ารุ่นพี่นุช เขาอายุขนาดนี้แล้วพูดต่อไปผู้ต้องมาแทนพี่นุชนะคุยตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ฮะ จริงเหรอพี่โทพี่โทเห็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอในขณะที่ชมพู่ขึ้นประมาณมสามมสี่พี่นุชก็ยังไม่สามสิบนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบหกอะไรนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ก็ห่างก็ประมาณประมาณ
เพราะว่า
ไม่ถึงสิบปีหรอกแต่เราคำนวณดูแล้ว
เออ
ว่าเขาน่าจะมาแทนพี่นุช
เพราะว่าเพราะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเก่งหรือไม่เก่งเราไม่รู้แต่เราก็จะสร้าง
ครับ เพราะว่าเพราะว่า ผู้เนี่ยอายุน้อยกว่านุสราประมาณแปดปีพี่โทอืม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ่าอ่าโอ้โห พี่มองการไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ถ้าเราจะสร้างใครสักคนเราต้องมองมองเกมอะนะ
โอ้ทั้งทั้งที่
ว่าเราจะใครจะไปแทนใครแทนใครตัวเซตนะ
ต ตอนนั้นผู้ก็ยังไม่ได้เซตเก่งอะไรแต่มองว่าจะขึ้นมาแทนนุสราเลยนะ
ก็ก็พยายามแล้วก็แรงจูงใจไงมันเป็นเป็นคำพูดที่เราจะสร้างแรงจูงใจให้เขา
เออเออเอออันนี้ อ๋อบอกเขาอย่างนี้อ่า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 แล้วแล้วแล้วตอนที่จะเปลี่ยนเขาจากตัวตีเป็นตัวเซตเขามีอาการอะไรไหมรู้สึกว่าแบบไม่เอาอยากจะตีอะไรเงี้ยมีไหม
ครับ ครับ ก็ไม่มีครับตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาอะไรในจุดนี้
เออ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 ต่อต่อต่อ
เพราะว่าพี่เขาออกจนอะไรก็เลยบอกว่างั้นมาเซ็นแล้วเพราะว่าแล้วอีกอย่างเขาก็ชอบแล้วก็ไปคัดคัดปีนั้นน่าจะไปคัด คัดไป ไปรัสเซียก่อนของ กีฬาที่รัสเซียผมจำไม่ได้
อืมโอลิมปิกฤดูหนาวอะไรเงี้ยไหม
ตั้งแต่มสี่ ตอนแรกคัดเอาเรื่องหนึ่งก่อนตอนที่จบมสามใหม่ผู้ก็ ไม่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 ต่ออ่างทองจะไปเรียนโรงเรียนหนึ่ง
ครับ
อ่าเขาเขาจะไปเรียนโรงเรียนหนึ่ง
อ่า
แล้วแม่เขาบอกแม่เขาเนี่ยมาบอกว่าไม่ให้ผู้ไปไหนจะให้ผู้อยู่ต่างทองจนจบมหก
อืม
เขาก็เลยไม่ได้ไปไหนเขาเลยต้องใช้ชะตากรรมอยู่กับอ่างทองกัน
อื ม เคยอยู่กับพี่โทนี่อะนะ <laughs> เออเออ
ใช่ แล้วผมก็ผลักดันเขาพยายามผลักดันเขาแหละพยายามถ่ายทอดอะไรที่เราพอรู้อ่ะ
ครับ
ให้เขามากที่สุด
อืม
แต่พูดนี่เขาเป็นคนพูดเก่งแล้วก็ ขยันแล้วก็ตั้งใจเวลาเราพูดอะไรเขาจะจำจำจำ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็สอนหลายๆรูปแบบอะไรให้เขาหมดเกือบหมดแต่แหละแต่ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ถือว่าเขามีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดได้ดี
อืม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 
ครับ
อืม
ตั้งแต่ขึ้นม สี่ มาผู้เขาก็ยืนยาวมาตลอดเหมือนเหมือนกัสตอนนี้กัสก็ยืนยาวตลอดมันคล้ายๆกัน
อ๋อก็ก็รูปแบบคล้ายๆกันถูกไหม
ครับ ครับ
เออเออเออแล้วก็พอพอพอพี่โทนี่เริ่มจับมาเซ็ต ใส่นั่นใส่นี่ใส่อะไรเข้าไปให้ก็ เรียกได้ว่าฝึกไปเรื่อยๆจนจนในช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วงที่น้องอ่ะอยู่มช่วงที่ผู้เนี่ยอยู่มสี่มสี่มห้ามหกเนี่ย ได้รับการจับตามองจากจากคนในวงการหรือว่าในสื่อไหมช่วงนั้นจำได้ไหม
ครับ คือปีนั้นน่ะคือได้ที่เขาไปติดนักเรียนไทยก่อนรุ่นรุ่นที่ไปแข่งรัสเซียก่อน
อืม
เสร็จจากรัสเซียทีมันก็จะคัดตัวของยูสิบหกสิบเจ็ดอะไรก็มันก็ติดเยาวชนทีมชาติอะไรมาเรื่อยๆนะ
อืม
นะครับแล้วก็มันก็เป็นโอกาสเขาแหละที่เขามีโอกาส
อืม
นะครับเขาก็ติดเยาวชนทีมชาติไปยุดชุดจำไม่ได้แล้วตอนนั้นนะ
อ่าครับ
เขาก็ติดชุดนั้นไปชุดชุด ชุดเพื่อนเขาอะไรผมจำไม่ได้ละ
เออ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 
ครับ นั่นแหละเขาก็ติดมาเรื่อยๆแล้วไปเก็บตัวที่ครั้งหนึ่งไปเก็บตัวครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ที่กกทผมก็ไปเก็บตัวด้วยผมไปคุมทีมชายคุมคุมรุ่นยามีนตอนนั้นผู้ชาย
อืม
นะครับผู้เขาจะอยู่กับโค้ชออสและโค้ชด่วนตอนนั้นพี่ด่วนเป็นผู้ช่วยพี่พี่ออสอยู่
อืม อืม
อ่าแล้วก็มีครั้งหนึ่งผมก็ไปซ้อมทีมชายแล้วก็ ผู้เขาจะอยู่กับ ทีมหญิง
อืม
ทีนี้พี่ด่วนเดินมาหาผมหาพี่บอกว่าโทนี่ไอ้ผู้เป็นไร เพราะว่าตอนนี้มันมันไม่ไม่มีแบบมันไม่ทะเยอทะยานมันไม่มีความแบบวิ่งช้าอะไรเงี้ย
อืม
อ่าเดี๋ยวผมคุยให้ครับตอนนั้นนะพี่ด่วนมาหาแล้วก็ผมก็พาผู้กลับจากกกทขับรถกลับ กกทกลับอ่างทองผมถามผู้พี่ด่วนเดินมาถามว่าผู้เป็นไร หนูไม่ได้เป็นไรนะอาจารย์บอกเนี่ยเฮ้ยอาจารย์เห็นเพราะว่าเราวิ่งปกติเราจะขยันแล้วจะวิ่งอะไรตลอดอะ
อืม
พูดคำเดียว ตั้งแต่กรุงเทพยันอ่างทองประมาณเกือบสองชั่วโมงผู้ผมถามคนเดียวนอกนั้นผู้คุยตลอดเลยจนถึงอ่างทอง
อืม
จนจะเข้าโรงเรียนผมก็บอกว่าผู้ไม่รู้ว่าผู้จะคิดยังไงแต่ผู้กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี
อืม
ผู้ต้องทำเพราะว่าเราเคยพูดไว้แล้วว่าผู้ต้องต้องขยันมากกว่านี้ ต้องไปทำหน้าที่ตัวเองให้ดี
อืม
ค่ะค่ะค่ะตั้งแต่นั้นมาแล้วกับกกทเขาพยายามอัพตัวเองขึ้นมาก็ถือว่า
อืม
มันเป็นคำพูดเราที่พยายามจูงใจเขาได้ประมาณนี้ครับ
อืมโอเคโอเคก็ ก็เอ่อเรียกได้ว่าหกปีที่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 อยู่กับพี่โทนี่ไปพอพอน้องจบการศึกษาเนี่ย
ครับ
ก็ก็ไปต่อที่รัตนบัณฑิตถูกไหมเออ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 แล้วก็แล้วก็จบที่อาร์แบกแล้วเนี่ยก็ยังไปต่อปริญญาโทจนจบที่มอกรุงเทพอีกนะพี่โทในเรื่องของการเรียนก็ก็เป็นคนที่ถือว่าถ้าถ้าไม่นับเรื่องกีฬาเรื่องเรียนก็ไม่ได้แย่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ คือคือคือผู้เป็นคนคนที่น่ารักอย่างหนึ่งคือเวลาเขาผมก็ยามลูกลูกศิษย์ผมทุกคนเนี่ยผมจะสอนว่าอย่าทิ้งการเรียนนะทุกคนต้องเรียนให้จบเพราะผมก็บอกว่าพ่อผมเคยบอกว่า
อืม
ลูกจะทำอะไรก็ช่างแต่ต้องเรียนให้จบ
อืม
แล้วก็เลยจำใช้คำพูดของพ่อไปสอนลูกศิษย์เราว่า จะเกเรหรืออะไรจะได้จะจะเกเรยังไงอะไรยังไงก็ต้องเรียนให้จบ ประมาณนี้แหละครับ
อืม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 
มันก็เลยลูกศิษย์ทุกคนผมจะสอนแบบนี้หมด
ครับ
ครับ
เอ่อตั้งแต่จบจบม หก ไปมีโอกาสได้ร่วมงานกับกับผู้อีกไหมพี่โท
ก็มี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 หลายๆอย่างมีทั้งลีกทั้งอะไร
อ่าอ่าอ่าอ๋อเคยมาอยู่ที่ขอนแก่นสตาร์นี่ใช่ไหมฮะ
ด้วย ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่
เออเออในชุดรองแชมป์นะถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมเกือบได้แชมป์อ่าปีโควิดปีโควิดปีโควิดเออเออ
ครับครับ ครับ ปีโควิดเกือบได้แชมป์ด้วยปีนั้นเสียดายมาก
ที่ไปรอกันที่เดอะมอลล์ตั้งแต่แปดเก้าโมงแล้วเลื่อนนะนะ
ลงแปดใช่แปดโมงลงมารอแล้วกำลังจะเดินทางไปเดอะมอลล์
เออ
ปึ๊บยืนรอกำลังจะเดินทางปีนั้นทุกคนมั่นใจมากว่างานนี้จะไปเอาแชมป์
เต็มมาก
พอดีประกาศโควิดมาว่างด ยังเลื่อนแบบ ไม่มีกำหนดโอ้โหทุกคนเสร็จ เสียดายมาก
เออมันต้องมารอกันอีกอะนะ
ก็มารออีกไม่รู้ว่าจะแข่งเมื่อไหร่ก็รู้จะซ้อมเมื่อไหร่ยังไงก็เลยปล่อยปล่อยปล่อยไป
เออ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 โอเคอ่ะเรื่องนั้นข้ามไปอ่ะพี่โทหลังจากที่น้องเอ่อรุ่นที่ทางนุสลาก็เริ่มที่จะเฟดเฟดออกมาจากทีมชาติก็ก็อาจจะด้วยอายุด้วยอะไรก็เป็นเป็นรุ่นที่ผ่อนผันขึ้นมาขึ้นมาติดติดทีมชาติเต็มตัวสักหลายปีก่อนเนี่ยหลายปีละห้าหกปีอะไรแล้วเนี่ยอ่าตั้งแต่ตั้งแต่สี่ห้าปีเนี่ยพี่โทมองว่า
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
จากวันแรกอะที่ที่ train ให้เด็กคนนี้จนวันที่เขาแบบขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของมือเซตทีมชาติเต็มตัวเคยได้รางวัลมือเซตมือหนึ่ง วี เอ็น แอล เลยด้วย พัฒนาการที่ที่วันแรกที่เราเจอเขากับวันนี้เนี่ยเขาเก่งขึ้นเยอะไหม
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่พื้นฐานให้เขา ว่ามันมีกี่ลูกการเซตบอลมีกี่ลูกกี่ลูกอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ผมพยายามสอนตอนมัธยมเนี่ยสอนทุกลูกว่ามันมีอันนี้นั่นนี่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 นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งหรอกนะประมาณก็เราก็พอ
อืม
พอให้รู้ว่ามีอะไรเราอันนั้นประมาณนั้นแหละครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีการพัฒนาเขาก็ไปอยู่อยู่ระดับทีมชาติมาก็ต้องชื่นชมในของสมาคม
ครับ
แม้กระทั่งโค้ชออสแล้วก็โค้ชด่วน
อืม
พี่ออสพี่ด่วนเนี่ยคือพยายามพัฒนาเขาแล้วก็พี่ปิยะด้วยพยายามพัฒนาเขาขึ้นมาในจุดนี้แล้วเขาก็ไปเรียนแบบรูปแบบแล้วเขาก็ไปต่างประเทศมาอะไรเงี้ย
อืม
ต้องขอบคุณ
อืม
อะไรต่างๆที่ทำให้เขาพัฒนาขึ้นมา
อืม
แล้วเขาเป็นคนพูดเก่งแล้วก็ความพยายามเขาจะสูง
อืมอืมอืม
เขาจะไม่ยอมแพ้นิสัยเขาโดยโดยตอนเด็กๆเขาเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเขาก็มีการพัฒนาขึ้นเยอะ
อืม
ชื่นชมเขาเราก็เป็นลูกศิษย์เราเราเราชื่นชมทุกคนแหละแต่ว่าคนไหนที่มันเด่นชัดขึ้นมาก็ต้องชื่นชมเป็นพิเศษ
อืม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 แล้ว
ประมาณนี้ เขาเขาเขาเก่งอยู่แล้วครับเขาเขามาระดับนี้เขาต้องเก่งกว่าระดับตอน มัธยมหรืออะไรต่างๆอยู่แล้ว
อืมแล้ว
ครับ
พี่โทเคยเคยเอาน้องน้องน้องชมพู่มามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองในรุ่นหลังๆบ้างไหมหรือว่าในรุ่นปัจจุบันเนี่ย อืม
ผู้เขาเขาว่างเขาจะเข้าโรงเรียนตลอด
อ่ะครับครับอืม
เขาจะเข้าไปแล้วเขาเขาจะดูแลน้องๆเขาก็จะ มีเสื้อผ้าให้อะไรเงี้ยเช่าอาจารย์อยากได้อะไรสั่งเสื้อผ้าให้อะไรเงี้ยต่างๆเขาก็
อืม
เขาช่วยได้เล็กน้อย
อืมอืมอืม
เราก็ไม่ได้ไปขอลูกศิษย์หรอกแต่ว่าเขาก็อยากมาช่วยอะไรเนี่ยเราก็ไม่เคยขอลูกศิษย์อยู่แล้ว
ครับอืม
ครับ
อืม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 เนาะเพราะว่าเราเราเรา
ที่เนี่ยเขากลับมางานนี้เขาอาจจะแวะก็ได้หรือว่าเขาอาจจะไม่ว่างเพราะว่าเขาต้องไปวินแอล
นี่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 บอกผ่านทางนี้นะเผื่อผู้มาฟังอาจจะแวะก็ได้นะ พี่โท
ไม่แน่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 
เออเดี๋ยวเขาเสร็จภารกิจอะไรก็อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะพี่โทนะ
ก่อนก่อนจะไปเอาแวะหาน้องๆก่อนเดี๋ยวต้องต้องบังคับเขาแล้วล่ะ
เออ มา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาอะไรมาให้ก็ได้มาสร้างแรงบันดาลใจนะเออเออมาถึง
ถูกถูกอย่างน้อยให้น้องอย่างน้อยให้น้องๆมันถ่ายรูปมาอะไรเงี้ย
เออให้น้องๆได้ถ่ายรูปมามาคุยมากอดกันหน่อยนะ
ใช่ใช่
เออนะครับผมอ่านี่นี่ก็ก็เป็นเรื่องของทางเอ่อพรพรรณเกิดปราชญ์ในในในหลายแง่มุมนะจริงๆก็อาจจะอยากคุยนานกว่านี้แต่ว่าเออเป็นข้อมูลที่โดยทั่วไปหาอ่านได้ตามอินเทอร์เน็ตไงพี่โทนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงก็ข้อมูลจะจะค่อนข้างมีคนลงเอาไว้แล้วแต่นี่เป็นเป็นข้อมูลจากปากของโค้ชพี่โทนี่จะใช้ครับ
ใช่ อืม มันมันมี ครับ
อ่าเชิญเชิญ
มันมีมันมีมันมีคนหนึ่งมาพูดกับพี่บอกว่าภูมิใจไหมตอนนั้นอ่ะพี่ที่ผู้เขาขึ้น มือหนึ่งวีนแอลอ่ะปีปีอีกสองสามสองสามปีแล้ว
สักสักยี่สิบสองยี่สิบสองปียี่สิบสองปียี่สิบสองอืม
อ่า เขามาบอกว่าดีใจไหมที่แบบลูกศิษย์ขึ้นอันดับหนึ่งวินแอลบอกว่ามันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งตั้งแต่เขาติดทีมชาติแล้วก็ภูมิใจอย่างที่เขาเป็นมือหนึ่งของวีนแอลตอนนั้นณตอนนั้น
อืม
ก็บอกว่า แต่เราไม่ได้ภูมิใจมันหมดความภูมิใจไปแล้วเพราะว่าเขาอยู่ระดับหนึ่งแล้วแต่เราจะภูมิใจมากที่สุดที่ คือเราจะสร้างใครมาทดแทนเขาให้ได้แค่นั้นเอง
อ
ต่อไปืเราจะภูมิใจมากกว่าเพราะเด็กปัจจุบันเราจะภูมิใจกับเด็กปัจจุบันที่จะไป
ม
ขึ้นไปชุดใหญ่ให้ได้เราจะภูมิใจมากกว่าตอนนี้คือผู้เขาก็อยู่ระดับของเขาแล้วแล้วก็แบบห่างๆอ่ะเราก็ดีใจชื่นชมกับเขาแบบห่างๆแค่นั้นเอง
อืม อืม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 จะจะใช้คำว่าตัวเองเป็นผู้
ครับ
ผู้สร้างโดยตรงผู้ร่วมสร้างหรือว่าผู้ผลักดันหรือว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งที่เคยสอนอ่ะในในมุมของตัวเอง
เราเป็นเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายาม
อืม
พยายามบอกพยายามทำให้เขา
อืม
คนจะประสบผลสำเร็จได้มันอยู่ที่ตัวเขาเองมากกว่า
ครับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่จะบอกเขาได้ว่าเขาอาจจะหลุดไปก็ได้ถ้าถ้าเราถ้าเราไม่มีแรงจูงใจหรือว่าคำพูดอะไรที่หลายๆอย่างที่
อืม อืม
เขาอาจจะหลุดไปไม่ไม่ถึงขั้นนี้ก็ได้ในชีวิตในช่วงหนึ่งของชีวิตเขา
อืมอืมอืม อืมอืมอืมก็
นะครับก็ขอบคุณผู้มันเขาอะเราจะขอบคุณลูกศิษย์ตลอดว่า เหมือนเขามาเมส่วนหนึ่งในชีวิตเราแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเหมือนกันลูกศิษย์ทุกคนเหมือนกัน
ครับ อืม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 อ่ะก็
ครับ ต้องขอบคุณด้วยที่เขาโอ้ทนเรามาเยอะนะแบบว่าเราก็ซ้อมโหดเหมือนกัน
ครับโอเค
ตีตีเหมือนกันไม่ต้องห่วงถามได้เลยใครตีหนักที่สุดคืออาจารย์คนนี้แหละเขามันก็บ่นของมันนะ
ครับครับตอนตอนมาเล่นที่ขอนแก่นก็ไปลากกลับมาจากอินโดก็มาก็
ใช่ บอกโอ้อาจารย์ ค่าตัวหนูเออช่วยก่อนค่าค่าค่าอะไรเงี้ย
เออเออ เออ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 นะว่าเขาอยู่อินโดเขาได้เยอะกว่าใช่ไหมเออเออเออแต่ว่าเราก็ใช้ใช้เขาเรียกว่าใช้กำลังภายในบ้างใช่ไหมพี่โท
ครับใช่ใช่ เออเนี่ยเราเราไม่เคยขอก็ขอบ้างอะไรเงี้ย
เออเออเออนะเออ
เออประมาณนั้น
อ้าวอีกนิดอีกหน่อยจะลากันแล้วในวัยสามสิบสองปีพี่โทว่าชมพู่จะเล่นวอลเลย์บอลอยู่ในระดับสูงจะเล่นเป็นระดับทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็จะอยู่ในลีกระดับ
ครับ
international เนี่ยลีกนานาชาติลีกดีๆเนี่ยได้กี่ปี
ครับ
เท่าที่ดูตอนเนี้ย
มันอยู่ที่ตัวเขาวันนั้นเขาก็โทรมาคุยกันบอกอาจารย์หนูหนูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
หนูระยะนี้นะหนูอันนี้นะอันนี้เนี่ยนะโอเคโอเคทำไปทำไปอะไรเราคุยกันหลายเรื่องหลายเรื่องก็โทรมาปรึกษาบ้าง
อืม
แต่เวลาปรึกษาไปก็ไม่เคยทำตามเราเลย
จะไม่ครับ
มันก็เป็นแค่ปรึกษามันก็เป็นแนวทางเลยครับเราก็มาเราก็ห่วงเขาก็ห่วงแบบเขามีอะไรก็โทรมาปรึกษาอาจารย์หนูจะไปนี่ได้ไหมไปอย่างนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออ
หนูจะเลิกเล่นอย่างเงี้ยช่วงนี้อะไรเงี้ย หนูจะไปนี่อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ตัวเขาเองนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาก็พอมีอะไรที่ปรึกษาได้
ครับ
ประมาณนั้นแต่ว่าเขาก็อายุก็มากขึ้นนั่นแหละ
อืม
เขาก็โทรมานี้เขาก็ว่าขอ ขอพอทำนี้หน้าที่ตรงนี้ก่อนกี่ปี
อืม
พี่รู้อยู่แต่ว่าพี่พูดไม่ได้
อืม
ก็
อืมอืม
ที่เขาทำพี่รู้อยู่ว่าเขาจะอยากจะหยุดตอนไหนอะไรนี้รู้อยู่
อืม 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 อืมอืม
แต่ตอนนี้เขายังทำหน้าที่ตอนนี้ยิ่งขึ้นระดับนี้เขาอาจจะเลทไปเขาอาจจะ หยุดเหมือนพี่นุชหรืออาจจะทำเหมือนพี่นุชก็ได้
อืม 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 คือคือ
แต่เราไม่รู้หรอก
ในอนาคตก็วันหนึ่งที่ที่อำลาทีมชาติหรือเลิกเล่นวอลเลย์บอลไปนี่ก็ถ้า
มันมันต้องสักวันหนึ่งมันต้องมีอยู่แล้วอำลาทีมชาติมันต้องมีอยู่แล้วครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ ก็เรียก
อ่าแต่ว่าเขาจะหยุดอีกกี่ปีนะพอจะรู้อยู่แต่เขาก็จะมาปรึกษาตลอด
โอ้โห ได้ได้ได้แต่แต่แต่ไม่สามารถพูดตรงนี้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอ้าว
มันต้องอำลาอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาเขาจะหยุดตรงไหนกันในช่วงไหน
โอเค สุดท้ายของท้ายสุดจริงๆ มีอะไรอยากจะบอกกับกับน้องผู้ตรงนี้ความในใจหรือว่าความประทับใจอะไรที่อยากจะบอกเพื่อน้องผู้มีโอกาสได้เปิดคลิปวิดีโอนี้มาดูพี่โทแล้วเราจะลากันตรงนี้เลยเออ
ครับ สุดท้ายผมเคยพูดพูดพูดกับพูดกับยามีนตอนนั้นที่ศรีสะเกษตอนนั้นบอกว่า ยามีนก็อยากจะเลิกผู้ก็อยากจะเลิกแบบว่าผมบอกกับลูกศิษย์ทุกคนว่า พยายามทำทำสถิติของตัวเองไว้
อืม
ยามีนเหมือนกันก็ต้องทำสถิติสูงสุดของวอลเลย์บอลให้ได้
ครับ
ผู้เหมือนกันก็ต้องทำสถิติของตัวเองให้ได้ให้เป็นประวัติศาสตร์ของตัวเองในการที่คนจะจดจำว่า ซีเกมผู้ชายใครเล่นมากที่สุดอะไรเงี้ยผมก็บอกยามีนไปและผู้ก็เราสูงสุดวินแอลก็ถือว่าสูงสุดแล้วตอนนี้
อืม
แชมป์ อเมริกาลีกอเมริกาก็ถือว่าสูงสุดแล้วก็ครั้งหนึ่งก็อยากจะให้ทำสถิติไว้อีก เหมือนที่ผมผมพยายามจะทำสถิติไว้สุดท้ายเนี่ยผมจะเป็นอยากจะเป็น
อืม
โค้ชโค้ชคนหนึ่งที่สร้างนักกีฬา ที่ติดทีมชาติสี่ชนิด
อืม
ตอน สี่ชนิดวอลเลย์บอลสี่ชนิดก็มีชายหาดชายหญิงในร่มชายหญิงไง
อ่า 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 ได้ครบอย่างตอนนี้
ตอนนี้เหลือเหลือแค่ชายหาดคนเดียวตอนนี้ผมรอว่าถ้าเขาซีเกมเนี่ยถือว่าผมทำประสบผลสำเร็จแล้วผมก็จะเป็นประวัติศาสตร์ผมแล้ว
อ
เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้อย่างผมแน่นอน
ืม อืม เลิก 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 เขาเรียกว่าเลิก เลิก เลิกทำวันไหนก็ไม่เสียดายแล้วอำลาวงการนี้ก็ถือว่าเราได้
อย่างน้อยผมก็ผมอยากให้วงการวอลเลย์บอลว่าอย่างน้อยโค้ชโทนี่ก็เคยสร้างนักกีฬาทีมชาติ ในร่มชายในร่มหญิงแล้วก็ชายหาดชายแล้วก็ชายหาดหญิงครบทุกอย่างโดยที่ยัง
อืม อืมครบวงจร อืม
ใช่ทุกอย่างสีผมทำเพื่อประเทศชาติแล้วก็สมาคมแล้ว
อืมอืม
ผมก็พอใจแล้ว
อืม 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 อ่ะ โอเค
สำหรับชมพู่ก็อยากจะให้เขาทำประวัติศาสตร์ให้มากกว่า
<laughs> ยังอีกผู้บอกอะไรเนี่ยอาจารย์ที่ยังไม่พออีกเหรอ
มันต้องก็อาจจะเป็นปีที่สองปีที่สามนี่อะไรเงี้ยให้เขาทำไปเขาอยู่ที่ตัวเขาเองเขาก็
เออ เออ เออ
ก็ยินดีแล้วก็อยากจะให้เขาทำทำหน้าที่ของตัวเองผมสอนลูกศิษย์ทุกคนว่าให้ทุกคนทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
เออเออเออรอรอรอดูความสำเร็จขั้นสุดคือการที่น้องอาจจะมีโอกาสได้พาทีมชาติไทยไปโอลิมปิกนะพี่โท
ได้ก็มันอาจจะเป็นนั่นแหละอาจจะสุดท้ายก็ได้
เออ เออเออเออเพราะด้วยอายุอานามก็
อาจจะอันนี้อันนี้ยี่สิบห้าอีกสามปีอาจจะ
ยอมรับตรงๆว่าได้อีกรอบเดียวแหละน้องน้องน้องชมพู่อ่ะด้วยอายุอานามนะอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่เขาอาจจะ มุ่งกับโอลิมปิกแม้กระทั่งพี่ออสมาอาจจะมุ่งโอลิมปิกสุดท้ายของหลายๆคน
อืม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 ขอแค่
อย่างปีปีปีที่ปียี่แปดเนี่ยน่าจะทุกคนน่าจะตั้งใจ
อืม
เขาก็น่าจะตั้งใจด้วยเชื่อผม
อืมขอแค่ได้ไปก่อนนะไอไอไอไปไปไปถึงที่แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ใช่ใช่มันก็เป็นมันใช่ครับมันก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ถ้าได้ไปก็เป็นครั้งแรกของของประวัติศาสตร์ของ
เออ
วอลเลย์บอลไทยว่าได้ไปโอลิมปิกเนี่ยถือว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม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 
ผมก็ว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็สร้างเขามาได้กันผมก็พอใจละ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคก็ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณพี่โทนี่อภิรัตน์งามมิลิตมากๆนะครับที่เข้ามาให้ข้อมูลกับเราเป็นเป็นข้อมูลที่อ่าหลายคนจะจะมองว่าเป็นข้อมูลที่เคยเคยทราบมาก่อนไหมหรือไม่ทราบแต่ผมเนี่ยแทบจะไม่ทราบเลย
ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็
ครับ
อำนวยอวยพรขอให้พี่โทนี่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในปีนี้ทั้งปีแล้วกันนะครับอวยพรพี่โทนี่บ้างนะเออแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็ก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันใหม่ขอบคุณสำหรับการมาพูดถึงลูกศิษย์ในวันนี้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่นะพี่โทนะ
ครับครับขอบคุณครับ ครับผมครับครับ ครับผมครับครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม